สวัสดีค่ะรุ่นน้องมฟลแล้วก็ เพื่อนๆที่สนใจไปทำงานเรือสำราญทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันนี้พาวจะมาพูดถึง ข้อดีข้อเสียของการไปทำงานเรือสำราญนะคะ ของพาวเนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่าเหมือนไม่รู้สิพาวไม่ค่อยเจออะไรด้วยมั้งหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดบวกมากเกินไปก็เลยไม่ค่อยแบบเจอปัญหาอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพาวเลยก็คือแบบว่า ถ้าแบบรู้สึกว่าหนักๆเลยนะเพราะว่างานเรือเนี่ยค่อนข้างหนักเลยแหละ ก็คือแบบว่ามาแล้วแต่ position ด้วยนะว่าเราไป position ไหนอย่างพาวเนี่ยพาวไปงานเสิร์ฟใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้พวกแบกพวกหามอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะสอนนะว่าจะต้องแบกยังไงต้องยกยังไงมันถึงจะได้ save หลังของเรา save body ของเราไม่ให้เราแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรทำนองนี้ใช่ไหม แต่ถึงกระนั้นก็ยังคงหนักอยู่ดี เพราะว่าเราจะต้อง take care อะไรหลาย ๆ อย่างในหน้าที่ของเราใช่ไหม อย่างตอนแรกพาวไปอยู่เงี้ย พาวก็ได้ทำ staff mess ก็คือว่าได้ดูห้องอาหารของ staff อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องแบบว่า แล้วแต่ละหน้าที่มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม อย่างตอนแรกพาวไปอย่างเงี้ย พาวก็ได้ดูแลพวกโต๊ะใช่ไหม พวกเครื่องปรุงต่างๆอะไรเงี้ย ต้องเติมตลอด ต้องเช็คโต๊ะว่าสะอาดไหม ต้อง เคลียร์โต๊ะใช่ไหม แต่ยังดีนะ เพราะว่าเวลาเขาทานอาหารเสร็จเนี่ยเขาจะเก็บโต๊ะเอง เขาจะเก็บจานเก็บอะไรไปทิ้งเองใช่ไหม แต่ว่าเราอะต้องเช็ดโต๊ะตลอดเวลา ต้องเช็คน้ำใน pitcher ว่ามีเต็มไหมอะไรเงี้ย แล้วบางทีถ้าสมมติว่า จานอะมันหมด rack ใช่ไหมมันไม่พอจานสะอาดอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปช่วยเขาเช็ดจานอีกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเหมือนทุกคนจะต้องช่วยกันยกside dish หมายถึงว่าไอ้พวกที่มันเป็นจานที่เขากินแล้วแล้วมันสกปรกที่มันอยู่ในกะละมังใช่ไหมก็ต้องช่วยกันยกอะไรเงี้ย รอบหนึ่งอ่ะก็ไม่ต่ำกว่า10โลคือแบบเวลามันยุ่งมากๆใช่ไหมแบบจานมันเยอะมากอะไรเงี้ย คือพาวเชื่อว่าถ้าคนที่ไม่เคยทำงานหนักมาก่อนใช่ไหมแล้วไปเจออย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามีร้องไห้ร้องไห้กลับบ้านแน่นอนเลย แต่ยังโชคดีที่แบบว่าพาวอ่ะเคยไปอยู่อเมริกามาก่อนช่วงปี 2012 2010 เอ้ยไม่ใช่ช่วงปี 2013 2014 ก็คือแบบว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่า system ในการทำงานอเมริกาเนี้ยถ้าเราทำงานเกี่ยวกับ service เนี่ยมันค่อนข้างหนักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของการตรงต่อเวลาอะไรทำนองเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพาวก็เลยแบบว่าเหมือนเคยผ่านประสบการณ์ด้านนี้มาพาวก็เลยอยู่ได้ทำงานได้ใช่ไหมล่ะแต่แบบว่าถ้าบางคนที่แบบว่าเขาไม่เคยผ่านงานพวกนี้มาก่อนเนี่ยพาวว่ามีร้องไห้อะแบบ ก็คือแบบว่ามันมีหลายคนที่ให้นิยามคำว่าทำงานเรือสำราญเนี่ยคืองานกรรมกรพาวบอกว่าพาวพูดเลยว่ามันใกล้เคียงใกล้เคียงมากๆ อย่างที่สองเลยเนาะก็คือเรื่องอินเทอร์เน็ต คือพราวเนี่ยก่อนไปทำงานเรือสำราญใช่ไหมพราวเนี่ยเป็นคนที่ติดมือถือมากๆ โดยเฉพาะช่วงที่พราวทำงานเกี่ยวกับ marketing ใช่ไหมพราวจะต้องแบบเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลา ต้องดูแบบ engagement นู่นนี่นั่นตลอดเวลาที่แบบว่าเราต้องเช็คแบบความเป็นไปของโรงแรมที่เราทำงานใช่ไหมล่ะเอออะไรเงี้ย แล้วมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ติดมือถือไปโดยที่ไม่รู้ตัวใช่ไหม แต่พอเราไปทำงานบนเรือสำราญเงี้ยใช่ไหมแบบว่า <laughs> พราวอะแทบไม่เล่นโทรศัพท์เลยจากเมื่อก่อนเนี่ย การใช้หน้าจอมือถือมันจะโชว์ใช่ไหมบน iPhone อะไรเงี้ยเออแบบตอนอยู่ไทยอะใช้โทรศัพท์อะพราวคิดว่าวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า10ถึง12ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่เชื่อไหมว่าพอพราวไปทำงานเรือสำราญอะ แทบจะไม่ถึง1-2ชั่วโมงเพราะว่าพราวใช้โทรศัพท์ทำอะไรบ้างพราวก็แค่แบบเอาไว้เล่นเกมใช่ไหมพวกแบบว่าเป็นพวกบอร์ดเกมอะไรพวกนี้ที่มันเป็น offline game แล้วก็เอาไว้ อะไรวะ เอาไว้แบบอ่านนิยายเพราะว่าพาวเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายมากพาวก็จะมีอีบุ๊กอะเป็นร้อยร้อยเรื่องเลยอยู่ในมือถือพาวก็เอามาสไลด์สไลด์สไลด์แล้วก็แบบเราจะไม่ได้แบบมีเวลาว่างอ่านเยอะมากเข้าใจปะเพราะว่าเราทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ยเรากลับมาส่วนมากเราจะนอนใช่ไหมแต่ว่าแบบถ้าสมมติว่าเราอะรู้สึกเครียดๆไม่มีอะไรทำจริงๆหรือรู้สึกเบื่อๆพาวก็จะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านนิยายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้พาวแบบว่าใช้โทรศัพท์มือถือน้อยลงแล้วอีกอย่างทำไมถึงใช้โทรศัพท์มือถือน้อยลงอะเพราะว่า อินเทอร์เน็ตบนเรือไม่ฟรีนะคะ คือแบบพราวไม่รู้นะว่าบริษัทอื่นเนี่ยอินเทอร์เน็ตฟรีหรือเปล่าสำหรับ crew นะคะสำหรับ crew member แต่พราวพูดเลยว่าบริษัทที่พราวทำอยู่เนี่ยไม่ฟรีนะ ก็คือแบบว่ามีค่าใช้จ่ายใช่ไหม แต่ละ rate ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างพราวอ่ะเล่นเล่นตัวทั่วไปใช่ไหมวันละ4ดอลลาร์4ดอลลาร์เนี่ยก็จะมีเล่น WhatsApp Snapchat IG แล้วก็ Facebook แค่ 4 ตัวนี้เท่านั้นนะที่เล่นได้ แต่ถ้าอยากแบบเล่นเล่นอะไรก็ได้เข้าแบบ search Google อะไรได้เงี้ย มันก็จะเป็นอีกราคานึงก็คือ 10 เหรียญอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยพราวอ่ะค่อนข้างจะไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่เงี้ย เออ แล้วพาวก็จะแบบว่าถ้าจะใช้อินเทอร์เน็ตจริงๆเนี่ยพาวก็จะรอเข้า port ใช่ไหมเข้าแบบถ้าเขาเทียบ port แล้วเราอ่ะได้หยุดช่วงที่แบบว่าเขาจอดเงี้ยพาวก็จะออกไปใช้อินเทอร์เน็ตข้างนอกอะไรเงี้ยเลือกที่แบบไปนั่งร้านกาแฟหรือไปนั่งแบบกินอาหารเพื่อที่เราจะได้ใช้ Wi-Fi ฟรีใช่ไหมแทนที่เราจะแบบว่าใช้อินเทอร์เน็ตบนเรืออะไรเงี้ยแต่โชคดีที่ port ที่พาวไปอ่ะ home port ของพราวมันอยู่ที่ลองบีชลอสแองเจลิสใช่ไหมที่นั่นอ่ะคือแบบมันเป็น port น่าจะเป็น port เดียวเลยมั้งที่แบบว่าเขามี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีอ่ะดังนั้นอ่ะทุก home port ใช่ไหมพาวก็จะมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีก็คือทั้งวันเลยคือตั้งแต่เขาเข้าจอดจนแบบว่า เรือออกจาก port อะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า มันก็แบบว่าเหมือนเป็นการบำบัดไปในตัวอะไรเงี้ยก็คือแบบพาวก็มองว่ามันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครแบบเป็นคนที่ ติด อินเทอร์เน็ตจริงๆอะติดมือถือจริงๆพาวว่าแบบว่าอาจจะช่วยได้ช่วยให้เลิกได้แต่ว่าบางคนอาจจะช่วยไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยมันแล้วแต่ตัวบุคคลเนาะเพราะว่าพาวมี roommate พาวคนหนึ่งใช่ไหมเขาอะแทบจะซื้ออะแบบว่าครั้งละ10เหรียญตลอดเลยเงี้ยเพื่อเขาแบบจะดู YouTube ดูนู่นดูนี่ดูนั่นใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าโอ้ week หนึ่งเขาอะน่าจะซื้อแบบ10เหรียญเนี่ย 3-4 วันเลยแหละแล้วก็แบบว่าพาวก็มองว่าแบบ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเลิกได้เข้าใจปะที่จะปรับตัวได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยเพราะพาวก็คือหนึ่งในนั้นที่แบบว่าสามารถแบบเล่นโทรศัพท์ได้น้อยลงเลยเนี่ยอย่างแบบพาวกลับมาถึงเรือเอ้ยพาวกลับมาถึงบ้านแล้วอะตอนนี้ใช่ไหมพาวกลับมาบ้านแล้วอะพาวก็สังเกตตัวเองว่าถึงจะกลับมาเล่นโทรศัพท์เยอะใช่ไหมแต่ไม่เยอะเท่ากับตอนที่ ก่อนที่พาวจะไปทำงานเรือสำราญอันนี้พาวก็มองว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งอะไรเงี้ยอย่างพาวเป็นคนที่ติดเกม ROV มากๆเลยนะพูดเลยว่ามากๆหยิบโทรศัพท์ก็จะเล่นเกมนี้เลยแล้วคือแบบว่ากลับมาเนี่ย ไม่ได้เล่น 3-4 วันก็อยู่ได้อะไรเงี้ย พาวมองว่ามันเป็นข้อดีเหมือนกันนะแล้วก็ อันนี้พาวชอบมากเลยก็คือว่าการทำงานเรือสำราญเนี่ยทำให้เราน้ำหนักลดเป็นการลดน้ำหนักไปในตัวเพราะอะไรเพราะมันทำงานหนักเธอแล้วก็แบบว่า อาหารการกินอะบางอย่างอะมันอาจจะไม่ถูกปากแต่ว่าส่วนมากพาวจะกินได้แต่ยกเว้นตัวข้าวใช่ไหมเพราะว่าเขาอะหุงข้าวไม่เหมือนคนเอเชียถึงว่าเชฟส่วนใหญ่จะเป็นคนเอเชียจะเป็นอินเดียใช่ไหมแต่ว่าเขาว่าไม่ใช่หม้อหุงข้าวใช่ไหมล่ะเขาก็เอาข้าวเนี่ยใส่เป็นแบบว่าเป็นถาดเหล็กใช่ไหมเป็นเหมือนถาดสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ตู้อบอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ารสชาติอะมันไม่เหมือนข้าวที่ไทยอะไรเงี้ยพาวก็เลยกินข้าวไม่ค่อยได้ส่วนมากพาวตอนที่พาวไปแรกๆเลยพาวจะกินได้แค่อกไก่แล้วก็สลัดแล้วก็พวกซุปที่เป็นซุปใสอะไรเงี้ยก็จะกินพวกนี้แทนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพาวกินอยู่อย่างเนี้ยอยู่ประมาณ3เดือนอะแล้วก็บวกกับการที่พาวต้องเดินเยอะมากรู้ไหมว่าทำงานเรือตอนที่พาวทำอะเดินต่ำๆวันละ10กิโลเลยนะแล้วมันเดินเยอะมากมันทำให้พาวอะลดไปประมาณ20กิโล ก็แบบตกใจมากเลยนะตอนอยู่ไทยอะวิ่งออกกำลังกายทำอะไรหลายอย่างแต่ว่าน้ำหนักก็แบบลดบ้างแต่ไม่ลดเยอะแต่พอไปทำงานเรือน้ำหนักลงเยอะมากจากแบบพาวไปนะไซส์ XL ลงไปเหลือไซส์ L อะคิดดูว่า พราวอะใส่ไซส์ max สุดเลยนะแทบจะกัดเข็มขัดไม่ได้เลยก็คือไซส์10ใช่ไหมแล้วก็ น้ำหนักอะลงไปเอ้ยไม่หมายถึงว่าไซส์กางเกงอะจากไซส์10อะลงไปเหลือไซส์6อะฮะไปเหลือไซส์6อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้พาวรู้สึกแบบเฮ้ยตื่นเต้นมากแล้วตอนนี้พาวก็ยังเป็นไซส์6นะแล้วก็แบบว่าอาจจะแบบตอน quarantine นั่นแหละพาวน้ำหนักก็ขึ้นมาเยอะเพราะว่ามันแทบไม่ทำอะไรมันก็อยู่แต่ในห้องกักตัวใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย พาวก็มองว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า impress มากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะที่แบบว่าเป็นข้อดีของการไปทำงานเรือเลยนะก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้เที่ยว เพราะว่าคนหลายๆคนเนี่ยไปทำงานเรือสำราญเนี่ยเพราะว่าเที่ยวพราวก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ามันได้เที่ยวจริงๆนะแล้วก็แบบว่าเราใช้เงินน้อยมากเพราะว่าเราอะได้ไป cruise กับเขาใช่ไหมแล้วเราอะก็แบบว่าอาหารการกินที่พักทุกอย่างก็เรือเป็นคน offer ให้ดังนั้นอะเราก็ค่อนข้างจะเก็บเงินได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ออกไปเที่ยวแล้วเราก็แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเลยแล้วก็มันเหมือนบางที่เนี่ยเขาก็มี bus ฟรีให้ใช่ไหมให้เราแบบว่า ให้เราได้เที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็บางที่เนี่ยก็แบบว่าถ้าเราเป็น crew member ใช่ไหมเขาก็จะแบบว่ามี discount พิเศษให้สำหรับพนักงานเรือสำราญอะไรเงี้ยพอแบบว่าพอมองว่าแบบมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะแล้วก็แบบว่าเราได้ไปประเทศที่แบบเราไม่เคยไปเราได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย culture ต่างๆอะไรเงี้ยพอมองว่า ถ้าแบบรวมๆในหลายๆโปรแกรมเนี่ยเพราะว่าเรือสำราญเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่แบบว่าที่เราได้ออกไปเที่ยวนะ สำหรับคนที่อยากไปทำงานเรือสำราญใช่ไหมคะแบบพี่พราวก็อยากขอแนะนำให้ว่าคืองานนี้มันเป็นงานหนักคือเราอ่ะจะต้องมีความอดทนจะต้องเป็นคนที่คิดบวกอยู่ตลอดเวลาไม่ฉะนั้นแล้วอ่ะเราจะกลายเป็นแบบว่าทำให้ตัวเองอ่ะกดดันแล้วก็เครียดเพราะว่าเวลาที่เราทำงานเมืองนอกไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นบนเรือหรือว่าบนฝั่งเนี้ยคือมันจะทำให้เราอ่ะต้องแข่งกับเวลาต้องแข่งกับตัวเองเพราะว่าคือแบบเขาอะบริษัทไม่ได้ง้อเราเข้าใจไหมคือแบบถึงเราอะจะแบบว่าเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่สามารถทำงานเป็นทีมได้เนี่ยเขาอะก็จะแบบว่าสามารถเอาคนอื่นมาเสียบเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่ามีแค่เราไงก็คือแบบว่าหลายประเทศเนี่ยเขาก็หวังที่จะมาทำงานต่างประเทศใช่ไหมบางประเทศอย่างฟิลิปปินส์เงี้ยเขาก็แบบว่า เข้าคิวเลยนะแบบว่าเพื่อที่จะมาทำงานเรือสำราญอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยก็อยากให้อดทนคิดบวกเยอะๆเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะจะผ่านไปได้เองเลยเหมือนพราวเนี่ยพราวแบบคือแบบหลายคนอ่ะเขาบ่นเครียดมากเลยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พราวแบบเออเครียดเลยนักหนาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อะไรเราก็ enjoy กับการทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคค่ะถ้าใครมีคำถามอะไรเนาะก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะหรือ inbox เข้ามาปรึกษากันได้นะมีอะไรก็คุยกันนะคะบ๊ายบาย